สวัสดีครับท่านผู้ชม ได้ฤกษ์งามยามดี ออกโค้งสุดท้ายเพื่อจะสรุปตัวเลขมงคลนะครับนะให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังมีค่ากับข้าวกันนะในยุคข้าวยากหมากแพงเงินเฟ้อนะครับนะเงินมันเล็กลงทุกวันทุกวันเพราะสงครามการค้านะเออนะเราก็ยังโชคดีที่เราอยู่ในโซนของ เรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรบราฆ่าฟันกันนะครับประเทศเราไม่มีสงครามไม่มีแผ่นดินไหวนะ ไม่เหมือนคนอื่นเขาตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมแผ่นดินไหวกันอุตลุดไปแล้วนะครับ นะเราก็อาจจะมาแจ้งข่าวดีนะครับว่า ช่วงนี้นะครับ มีลูกค้านะเข้ามาขอเลิกคลอดกันนะเพราะว่าลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะมีชื่อเสียงเขาก็ไปพูดว่าเขาขอเลิกคลอดกับผมแล้วดีนะก็เลยบอกต่อใน YouTube ใน TikTok นะครับดังนั้นแล้วก็เลยมีแฟนๆ ก็เลย ตามมานะครับช่วงนี้ก็เลย ให้เลิกคลอดกันเยอะหน่อยนะแล้วก็มีคนเข้ามาขอตั้งชื่อแล้วก็มีคนเข้ามาขอเรียน หาหวยหาตัวเลขนะครับ รับหมดครับนะเราแก่แล้วไม่มีการกักไม่มีการอั้นนะครับสอนเพื่อที่จะเผยแผ่วิชาออกไปนะครับนะใครอยากมีวิชาชีพติดตัวก็มาเรียนใครอยากที่จะมาสักคิ้วนะครับเสริมโหงวเฮ้งก็มาหา หาช่างนุชได้เลยนะครับกลับมาแล้วนะช่วงนี้นะก็ไม่มีอะไรที่จะเตือนมากก็มีแต่ว่าเสาเนปจูนกำลังจะถึงองศากันก็จะมีสองเรื่อง นะก็คือน้ำท่วมนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเชื้อไข้หวัดใหญ่โควิดกำลังระบาดนะครับไปไหนก็ใส่แมสนะระวังสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันเนาะ วัคซีนไม่ต้องไปฉีดแล้วครับเพราะว่ามันกลายพันธุ์ไปแล้ววัคซีนเดิมๆที่มีอยู่เนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลแล้ว ก็รักษาไปตามอาการนะครับก็รักษาสุขภาพนะอย่าไปตากฝนนะครับ นะไปไหนก็ใส่แมสแค่นั้นแหละนะ ตอนนี้เราก็มาเป็นเรื่องของเรานะครับ โชว์หวยกระดานเลยนะอ่านะเราวัยรุ่นใจร้อนนะครับ อ่ะดูเอา เหมือนเดิมนะครับ นะ จับตากลางแล้วออกซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะทะแยงซ้ายทะแยงขวาตามได้เลยนะครับ เรียกอย่างหนึ่งนี่ครับ ถ้าจะให้บอกว่าฟันเม็ดเดียวเลยฟันเม็ดเดียวเลยข้างบนมีสี่แน่ๆ แต่สี่จะเอาไปคู่กับอะไรนะครับ นะก็แล้วแต่นะส่วนล่างมีแปดนะฟันธงนะครับ นั้นสี่นี่นะมันจะไปคู่กับหกกับหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จับซ้ายขวาหน้าหลังได้เลย ข้างบนนะส่วนข้างล่างเนี่ยมีแปดนะก็ ถ้าจะเล่นข้างล่างอย่างเดียวนะ กับข้างบนอย่างเดียวข้างบนเอาสี่สิบเก้าประตูข้างล่างเอาแปดสิบเก้าประตูได้ตังค์แน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามันยังไม่ได้เบิ้ลมาสองรอบแล้วตอนนี้เดี๋ยวมันเบิ้ลขึ้นมาก็อาจจะต้องซื้อแบบเบิ้ลทิ้งไว้หน่อยก็ดีนะครับนะนะแล้ว ฟันธงนะครับ บนนะมีสี่ ล่างนะมีแปดนะครับนะลองไปจับคู่เอาดูนะครับก็ตอนนี้ก็จะเชิญช่างนุชเข้ามา
นะคะ ดีใจมากๆนะคะ
จ้า
ได้กลับมา ร่วมเทปกับอาจารย์อีกครั้งเนาะเป็นครั้งที่สองหลังจากที่กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ก็ไปเที่ยวต่างประเทศมาซะนานนะคะ ลูกค้าก็บ่นคิดถึงนะคะ ว่า มีลงผลงานบ้างไหมนะคะ เนื่องจากว่า Facebook เก่าของนุชชี่เนี่ยโดนปิดไปนะคะ ก็เลยเริ่มใหม่นะคะ เพิ่งเริ่มได้มาประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะ ก็รบกวนเดี๋ยวฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะสร้างฐานขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวนุชชี่จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code เพจของร้านสักคิ้วนะคะ Fabulous Brow by Nucci นะคะศาสตร์โงเ่เฮง Ajarn Kitti นะคะ แล้วก็เพจธุรกิจนะคะของอาจารย์นะคะ Ajarn Kitti Astro นะคะ ดูดวงดวงพิชัยสงครามตั้งชื่อนะคะ ดูฤกษ์คลอดและอื่นๆอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ code ไว้ฝั่งก็จะเป็นฝั่งของอาจารย์กับฝั่งของนุชชี่นะคะ รบกวนนะคะแฟนคลับนะคะ ถ้ามีเมตตานะคะรักแล้วก็ติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อให้หน่อยนะคะ แล้วเราจะมีอะไรดีๆมาฝากก็คือเทปของอาจารย์เราจะโพสต์ลงนะคะ แล้วก็จะบอก อีเวนต์นะเวลาเรามีอะไรพิเศษ เช่นว่าอาจารย์มีไปสอนที่ไหนนะคะ หรือว่านุชชี่มีโปรโมชั่นอะไรดีๆนะคะ ก็จะเอามาฝากนะคะ
อืม
ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับของเรานะคะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขออนุญาตมากระทุ้งนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะของราคาโปรโมชั่นสักคิ้วสักปากสักโงเฮงค่ะ ลูกค้ารีบๆโทรจองเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมนี้นุชชี่ยังให้ราคาพิเศษที่เริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับผู้ที่สนใจสักคิ้วหรือสักปากนะคะศาสตร์โงเฮงนะคะ การสักคิ้วเป็นเทคนิคสีฝุ่นนะคะลอกออกมาแล้วได้ความรู้สึกเหมือนเราเขียนคิ้วบางๆ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบแต่งหน้าชอบความเป๊ะนะคะ ส่วนปากนะคะเป็นศาสตร์โงเฮงนะคะ Nano Baby Lip ก็คือลอกออกมาแล้วปากเป็นโทนสีชมพูนะคะ คือปากเราเนี่ยเวลามีการปรับสีแล้วเนี่ยสุขภาพของปากเนี่ยจะดีขึ้น ไม่ซีดไม่จืดไม่ดำไม่คล้ำนะคะ เป็นการปรับโงเฮงให้เวลาเราพูดจาอะไรนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม แถมนิดนึงมีลูกค้าถามมาว่าเอ้ยเรามี service อะไรอีกสำหรับสักคิ้วสักปากนุชชี่สักยันมหาลาภนะคะทำร่วมกับ Ajarn Kitti นะคะ ก็คือเป็นการสักยันที่สันมือเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าลักษณะเป็นอย่างไร อธิบายนิดนึงยันเนี่ยทั้งสองข้างจะเป็นยันนโมพุทธายะนะคะ แล้วก็ยันนาชาลิตินะคะ เป็นการเสริม ให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภสำหรับผู้ที่แบบชอบเล่นหวยว่าอย่างนั้นเถอะหรือว่า ทำการค้าทำธุรกิจมีหน้าร้านนะคะอยากจะปิดดีลทำอสังหาหรือว่าเป็นเซลล์ทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
จะดีมากๆเลยเพราะว่าจะเป็นคาถาที่เรียกเงินให้ให้เรานะคะแล้วก็ คาถานโมพุทธายะเนี่ยเป็นคาถาเปิดโลกนะคะไม่ให้มีสิ่งอะไรที่จะมาขัดลาภของเราเช่นลูกค้าดู เลขของอาจารย์เอาไปตีนะคะถ้าไม่ได้มีคาถาเนี้ยอันนี้เปรียบเทียบให้ฟัง เราอาจจะตีไม่ถูกเพราะว่าเรามีอะไรมาขัดไม่ให้เราเห็นนะคะแต่ถ้าเรามีคาถาเนี้ยคู่กับนะชาลิติไปเนี่ย
อืม อืม
เราจะไปตีอะไรจะไปทำอะไรนะคะอุปสรรคเราก็จะไม่มีนะคะจะราบรื่นจะ มองเห็นอะไรที่ดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาให้เราไม่ เกิดอุปสรรคในชีวิตนะคะอ่าก็ตอบคำถาม
อืม
เอฟ ซี เรียบร้อยเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีตรงนี้เพราะว่าบางทีเราไม่ได้พูดทุกเทปแต่ว่าเรามีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะคะสอบถามได้เลยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะคะอันนี้นุชชี่เป็นคนสักนะคะแล้วก็อาจารย์จะเป็นคนวาดลายและลงคาถาสวดให้
ปลุกเสกปลุกเสก
ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นศาสตร์ของ
จ้า
Ajarn Kitti ที่ทำขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์ของร้านเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าได้ความเฮงปังและได้ความสวยงามเนาะสำหรับท่านที่คิดว่าเอ้ยสีแดงเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยออกไปข้างนอกคนจะมองหรือว่าเวลาไปทำงานอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อย
ครับ
request ได้ค่ะ เรามีแบบสีเนื้อก็คือว่ามองไม่เห็นแต่ว่าลูกค้าได้ทำการสักไปแล้วนะคะแล้วก็ปลุกเสกแล้วก็ลงคาถาด้วย Ajarn Kitti แอสโตรเรียบร้อยถามว่าลงครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดไหมตลอดนะคะ
อืม มีคาถาแนบไปให้คุณก็ไปสวดปลุกเสกเอาเอง
ใช่ ถูกต้องค่ะลูกค้าลงครั้งเดียวไม่จำเป็นจะต้องมาเติมแต่ถ้าบางท่านชอบความแบบฉันอยากให้มันเห็นอย่างเงี้ยนะมีแบบลายตลอดชัดๆมาเติมได้ค่ะลูกค้า
ครับ ครับ
นะคะโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ส่วนเรื่องของลายเส้น hair stroke ที่ขายดีมากๆนะคะลูกค้าชอบทักมาถามเพราะว่าเห็นงานแล้วเนี่ยมันสวยจึ้งธรรมชาติมีความหวานละมุนนะคะหลังจากที่นุชชี่สักไปให้อินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านก็มีลูกค้าทักเข้ามาจากอ่า ไปไปไปเห็นหน้าเพื่อนคนนี้นะคะสักมาสวยจังเลยอย่างเงี้ยตอนนี้จะเป็นเรื่องของการบอกต่อแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพออ่ามีลูกค้าบอกต่อมาเรื่อยๆเนี่ยทางเราเนี่ยบอกตรงๆว่าเราอยู่ได้ด้วยการที่อ่าไม่ได้ยิง
อืม
ad เลยนะตอนนี้ก็คือเป็น organic marketing ล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าให้การสนับสนุนเราขอบพระคุณมากๆขอให้บอกต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะมีสัมมนาคุณตอบแทนให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ
ครับ มาหาผมนี่มีวัตถุมงคลแจกติดมือทุกคนแหละครับนะไม่ต้องห่วงครับนะ
ค่ะ ได้ของฟรีของแถมจากอาจารย์แน่นอนนะคะแล้วเรื่องของการสักคิ้วหรือสักปากแบบ
ครับ
วี ไอ พี ก็คือจะเป็นการบวกอ่า ทำการลงหน้าหน้าทองแล้วก็ลงสาลิกาลิ้นทองนะคะ เดี๋ยวตรงนี้พอเราขึ้นใบโปรโมชั่นหรือใบโปรชัวร์ให้ลูกค้าดูลูกค้าลองลองดูนะคะว่าแบบสักคิ้วอย่างเดียว สักปากอย่างเดียว กับแบบสักคิ้วแบบ วี ไอ พีหรือสักปากแบบ
อืม
วี ไอ พี นะคะ ต่างกันยังไงลองตัดสินใจดูนะคะยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ
ครับ
ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ
จ้า
ถูกหวยนะคะ รวยทรัพย์รวยเบอร์นะคะมีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะ
ครับ จ้าโชคดีมีความสุขจ้าค่ะขอให้ถูกหวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ามีคนถามก็มาอีกว่าแล้วอาจารย์ซื้ออะไร คือไม่ต้องตามผมก็ได้นะ คือผมก็ซื้อเล่นๆไปหนึ่งเก้าหกกับหนึ่งหกสี่ หนึ่งสี่หกนะครับ ลองดูเนาะแต่ว่ามันมีสี่นะมันมีสี่ก็ลองดูแล้วกันจับเอาเองแล้วกันนะครับนะโชคดีสวดมนต์เยอะๆทำบุญเยอะๆเดี๋ยวก็รวยเองครับนะ